ยายนั่งมองหลวงปู่สวงยืนอยู่ยายจะนั่งอยู่ไหนอะถ้านั่งยาย
ยายนั่งก็ยาย
โอ้ยายนั่งสมาธิ
ก็นั่งสมาธิอย่างนี้เนาะ
แม่นคือแม่นลืมน่ะ
อืม
เขียวมีเหลือง
มีเขียวมีเหลือง
อะไรเนาะเขียวเหลืองใหญ่
นี่
มันลอยมายังไงครับยายมันลอยมาหรือเปล่ายาย
สีเหลืองเนาะหมูน้อง
สีเขียวสีเหลืองสีเหลือง
โอ้แสงให้เห็น
สวัสดีครับผมสวัสดีท่านผู้ชมนะครับผมพาท่านผู้ชมเข้าสู่ช่องบ่าวศักดิ์คักอโร Channel ทางช่อง YouTube แล้วก็ทางช่องแฟนเพจนะครับ วันนี้เราเดินทางมาที่อำเภอสังขะจังหวัดสุรินทร์นะครับผมวันนี้มาตามคุณยายท่านหนึ่งนะครับผมซึ่ง มีส่วนเกี่ยวข้องกับหลวงปู่สวงอะไรยังไงนะครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมไปสอบถามพี่นะครับผมขุมทรัพย์พญานาคนะครับผมซึ่งจะนำเรียนที่ไปที่มาว่านะครับผมคุณยายเป็นอะไรยังไงมาบ้างนะครับท่านผู้ชมครับ แล้วก็เรื่องของโชคลาภแนวทางงวดประจำวันที่ 16 ตุลาคม 2567 นะครับผมก็ขอบารมีหลวงปู่สวงนะครับผมให้โชคให้ลาภเด้อนะครับผมท่านผู้ชม เดี๋ยวเราไปคุยกับพี่พันธ์นะครับผมขุมทรัพย์พญานาคนะครับ ครับผมสวัสดีครับผมสวัสดี
สวัสดีครับสวัสดีทุกๆช่องสวัสดีครับผมสวัสดี FC ทุก ๆ ช่องนะครับ
ครับ
ทุกๆช่องเลยครับวันนี้ นะทุกช่องจะมาที่วัดสนสัทธาราม วัดสนสัทธาราม เป็นวัดที่มีหลวงปู่สวงองค์ใหญ่จัดว่าน่าจะใหญ่ที่สุดในโลกในตอนนี้ในประเทศไทยนะครับน่าจะใหญ่กว่าที่อื่นนะครับ
ครับ
องค์ใหญ่ และตรงนี้เองเป็นสถานที่หลวงปู่สวง ท่านเคยมาที่นี่และเคยสร้างโบสถ์อุโบสถที่นี่
อืม
และที่นี่เกิดขึ้นอะไรที่มันแปลกที่สุดดีที่สุดก็คือ เหรียญหลวงปู่สวงทุกองค์จะเกิดขึ้นจากที่นี่นะครับเหรียญหลวงปู่สวงทุกรุ่นนะครับ
ทุกรุ่นเลยใช่ไหมครับ
ทุกรุ่นจะเกิดจากที่นี่
ครับ
ก็คือ500พรรษา
ครับ
แต่ก่อนหลวงปู่สวงไม่เคยออกเหรียญนะครับ ทุกคนนะครับ คำว่าเหรียญรุ่นแรกหลวงปู่สวง รุ่นแรกสุดหมายถึงว่าที่ไหนไม่มีสร้างมีสร้างที่นี่ที่เดียว ก็คืออุโบสถที่เห็นนะครับ
ครับ
หลวงปู่สวงลงจากการให้หวยแม่นๆก็มาลบอยู่ที่นี่ที่วัดสนที่ป่าช้าวัดสนสัทธาราม
อ๋อเป็นป่าช้าแล้วครับ
เป็นป่าช้าเก่าตรงนี้ครับ
อืม
พอดีป่าช้าเสร็จแล้วก็มา หลวงพ่อที่ท่านอยู่แต่ก่อนหลวงปู่ หลวงพ่ออะไรนะหลวงพ่อสงวนนะครับท่านมาเป็นเจ้าวาดแต่ก่อนนะครับ
อืม
ท่านออกเรียนมาเพื่อสร้างโบสถ์สร้างโบสถ์เสร็จก็ท่านก็ไปต่อ เรียน500พรรษารุ่นแรกจะเกิดขึ้นที่นี่เรียนไม่มีเรียนไหนรุ่นแรก คือที่นี่ทีเดียวรุ่นแรกสุด
อืม
ก่อนที่จะเป็นเรียนหลวงปู่สวง แล้วมีแม่ยายคนหนึ่งนะยายที่อยู่ที่นี่นะเป็นหลักฐานตอนนี้ท่านยังอยู่ยายแตร
ครับ
ยายแตรก็เป็นคนเกคนหนึ่งที่มาหาหลวงปู่สวง
อืม
เป็นคนที่กลัวหลวงปู่สวง แต่ก่อนหลวงปู่สวง
ครับ
พอหลวงปู่สวงจะ ห่มขาวเนาะยายแตรท่านก็กลัวเนาะ
ครับ
ท่านก็รู้ว่ายายแตรกลัว ท่านก็ ไอ้พ่นน้ำหมากใส่ข้างหลังยายแตรนะครับ ยายแตรเดี๋ยวเราจะไปสัมภาษณ์ดูยายแตรจริง
ยายคนนี้เลยใช่ไหมครับ
ครับยายคนนี้เลย แต่คนยายแตรไม่ได้เป็นร่างทรงนะ
ครับ
ยายแตรแตรนะครับภาษาแตรยายแตร นะเคยลงคลิปหลายครั้งนะยายแตรนะครับ FC อาจจะรู้จัก พอหลวงปู่สวงท่อมน้ำหมากใส่ แกก็กลายเป็นร่างทรงเฉยๆช่วยคนเฉยๆนะครับช่วยคนหลายคนเนี่ยนี่ยายแตรคนช่วยคนนะครับไม่ว่าจะดูดวงไม่ว่าจะเป่าให้คนหายก็มีนะครับยายแตรคนนี้นะครับ
พ่อน้ำหมากของหลวงปู่สวงใช่ไหม
ใช่ แต่ก่อนท่านไม่มีอะไรนะครับหลังจากนั้นก็เป็นองค์มาอยู่ด้วยเลยมีองค์อยู่ ไปเห็นที่บ้านท่านอยู่แต่ก่อนเคยไปถ่ายทำที่บ้านนะครับมีองค์อยู่ งั้นเราอยากจะรู้ความเป็นไปมาเราไปถามยายแตรได้เลยครับ
ครับผมครับวันนี้เรามาหลายช่องเนาะวันนี้เนาะ
มาหลายช่องครับ
ครับผมกัปตันดัมซิ่งครับผมแล้วก็น้อง อะไรนะช่องนี้
น้องไอพารวย
น้องไอพารวยนะครับป้า
โอเค
ร้อยซับนะครับผมนำโชคนะครับจากทีมงานเรามาหลายช่องนะครับแล้ว
โอ้หลายช่อง
Channel ครับผม
สวัสดีครับบ่าวศักดิ์
สวัสดีครับผมสวัสดีครับผมพี่
บ่าวศักดิ์
ขุมทรัพย์พญานาค
คักเอาโลดแล้วก็กัปตันน้ำซิ่งเอาเราไปดูยายแตรกันเนาะ
สวัสดีครับสวัสดีครับผมกัปตันดัมซิ่ง
เราไป ทัก
มณี Channel นะครับผมพี่มณี Channel นะครับผม
ทีมงานเรามาดู ไปสนทนากับยาย
เราไปหาคุณยายเลยนะครับท่านผู้ชม
ครับก็เห็นไหม
พี่ขอไมค์
ติด
เอาส่วน
ยายขออนุญาตนะครับขออนุญาตนะครับ
สวัสดีครับยายสวัสดีครับสวัสดีครับผมคุณยายครับผม
คุณยายแตรนะครับ
คุณยายแตรนะครับ
ยาย ตอนสมัยหลวงปู่สวงอยู่ที่นี่ยาย กลัวหลวงปู่สวงไหมยาย
คลาย
ได้ยินไหมยาย
ลูกเอาสวง
เราสวงยายพูดไทยได้ไหม
จ้าพูดไทยมาเต้นใจใหญ่
ใจใหญ่อ่ะ
ยายเขมร
ออกแปลให้หน่อย
อ่ะ
ยายตอนเราสวงมาเราอยู่เนี่ยยายกลัวหลวงปู่สวง
คลายเราสวง
คลาย โอ้ยคลายจูตรงเตียกเยอะ
สั่นเลยเนาะ
คลาย
กลัวจนสั่นเลย
เลยลูกเจ ลูกเอาลูกเอาผัก
อ๋อ
ลูกได้ขนองเลยนะ
ครับ
ลูกตลอด สนิก็มูวัดสนิก็ มูไงเซลนึกจรลองใหญ่ก็กุยชงายโอ้ชงายสนิก็โตก็ ฉันลูบานก็มุดดะบาลตูลมัดตูลอใหญ่ก็ลูกจี้ก็น้องจด ลูกไอ้จูบ สนิก็ลูกก็เดินใจก็นุ่ยไปเจมือกี่มือเองนะ
ยายก็เลยเป็นร่างทรง
จ้ะ
เกิดจากหลวงปู่สวงนี่ มาถมน้ำหมากใส่มาทำ อะไรที่ เป็นเรื่องของ แนวทางที่หลวงปู่ให้วิชา
ใกล้ดีกว่านะ
สุดท้ายก็เลย คุณแม่นี่ก็ ได้รู้จักวิชาตั้งแต่บัดนั้นเป็นต้นมา
ดูแล
แสดงแม่ยายติ
แม่ก็ลูกสะดาดูเฮ้ยก็จะเนี่ยก็ ยายก็เจือนโจลนะ เด็กก็นองมุงเด็กก็นองมุงก็ โม โจลอันมึงเนี่ยมือก็รวดอ่ะ ยายก็ใบยุใบไงบันเวียเพียคลูน
เข้ายังไงเนาะยายโจลยังน่าจะ
เด็กที่โจลอย่างนาก็ยายเด็กก็นองมุงก็ เจยมุงก็โจลพลุเลยนะโจลลองยายนะใช่ก็มันสิก็ราตี
คือหลังจากที่หลวงปู่ได้ทำลักษณะที่แบบว่าได้มาถมน้ำลายใส่น้ำหมากอะไรใส่เสร็จแล้วก็คุณยายก็กลับไปบ้านแล้วก็นอนที่มุ้ง พอนอนที่มุ้งเสร็จแล้วก็ มันจะเหมือนว่าสิ่งที่
มันจะเข้ามา
ปาฏิหาริย์มาก็เปิดมุ้งมาก็เข้าสิงคุณยายตั้งแต่บัดนั้นเป็นต้นมา
ยายเข้าก็ยายก็นุ่มเลยนานได้
ไม่รู้เรื่อง
ไม่รู้เรื่องรู้ราว
กี่วันนะ
3 วัน
3 วัน
3 วัน 3 คืนไม่ได้กินข้าวกินอะไรเลย ตั้งปีลูกนี่ก็กอดโมฟนเองเสร็จก็ ใจมือกี้มือเองก็จะบ้า
ตั้งแต่
โอ้ย
ตอนทรยายอายุมันอายุเท่าไหร่
อายุ
ตอนนั้น
สงสัย58ไอ้นี่
53ตอนนี้ยายอายุกี่ปีแล้วคะ
5เนี่ย83
จาก53มา83
83
โอ้ย
60 70 80 30กว่าปี
เลือกหน้าเลือกในนู่น
เออ
คือยายแข็งแรงด้วย
ก็เวียใจมือกิจะบ้า
หลังจากที่ องค์เข้าแล้ว
ค่ะ
คุณยายก็สามารถที่จะเดินไป มือกี่กรุ๊ปเลยนะมันแหม
เนี่ย กี่อ้อยรีบอ้อยกี้เจนะกี่อ้อยรีบเนี่ยใบสเลยใบอ้อยอ้อยกี้ก็กี่เป็นเจ้าอ้อยนะ
อ๋ออ่านกอลโจลลงไหม
อ้อยเอาใจเฮ้ยนะ
อ๋อใจเฮ้ย
เนี่ยลูกโจลโมเจลูกก็ปรับ ថាឲ្យរៀបចុះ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 
បាទ
ថាឲ្យរៀបឲ្យគីចុះចុះគេនៅមនោផង
អូរៀបទទួល
ចារៀបរាប់ទទួលគេយកភ្លេងយកអីទៅណា
បាទ
ក៏ចឹងវាចេះមើលគេច្បាស់
ตั้งแต่นั้นมา
ថាងាប់ក៏ងាប់ថារស់ក៏រស់
โอ้ยายสามารถที่จะมองดูแม่นมากเลย
មែនហើយ
ครับ
ណែយ៉ាងកនងស្រុកគេមើលមែនណាតាក៏កើតកើតតែកើតកើតស៊ីបាយស៊ីទឹកគឺយកទៅមើលក៏ថា3ថ្ងៃក៏ងាប់ក៏3ថ្ងៃស៊ីបាយរួចក៏ងាប់เลยណាអាបងប្អូនគេក៏ខឹងនឹងយាយ
ตอนตรดเด้งยนาแม่เด้งไทยยังนาทาเราเอาสวงมาโจล
มันเด้งទៅប៉ុណ្ណោះហើយ
มันเด้ง
តែតាលោកស្ដោះដាក់អស់ហើយវាទៅកើតเลย
อ๋อ คือสาเหตุที่แม่ยังคิดว่าหลวงปู่สวงให้วิชานั้นก็คือเกิดจากหลวงปู่สวงนี่ได้มาถมน้ำลายใส่หัว พอหลังจากนั้นมาแม่ก็กลับไปนอนอยู่ที่บ้านแม่นะ
จ้า
เด็กหน่อยนึงก็อยู่ในมุ้ง ก็เหมือนกับสิ่งที่ปาฏิหาริย์เปิด
อย่างนี้นะ
เปิดมา
เข้ามาเลย
โจร เข้าเลยเข้ากับคุณแม่เลย3 วัน 3 คืนมั้ยนะใบยุบ
ยอลูกย้อยទៅស្ដោះអញ្ចឹង
ก็
ទៅក៏ជេរលោកទៀតព្រោះឯងមកស្ដោះដាក់អញបាត់ទេថាក៏ជេរលោកជេរអីទៅណាដែលទៅស្ដោះអុយដែលទៅនេះគេយំទីស្អុយស៊ីគេថាក្រែងតែធ្មប់ទៅឲ្យចូល
បាទ
กินไหมคะยายยายกินไหมพริกอ่ะ
លេងទៅ
แม่ไม่รู้เลย
ក៏លឺតែគិនយាយណានាង
เสร็จก็ยังยายกัดตัวหนูไหม พอตอนแรกก็แน่ ออยถ้า ให้คุณแม่นี่ได้ จัดของมันนะ
จ้ะ
มีพวกบายสี สิ่งต่างๆที่เป็นมงคลเพื่อรับองค์ให้มาเข้ากับที่คุณแม่
ทำพิธีให้เขา
ทำพิธี พอหลังจากทำพิธีแล้วคุณแม่ก็สามารถที่จะ
ที่ก็สัญญาโอย
โอสัญญา
เนี่ยลียอยกีเฮยก็ ใบชนะรวมมือกี
อ๋อ ก็คือตอนนั้น หลังจากที่คุณแม่ รับ สิ่งที่เป็นปาฏิหาริย์จากหลวงปู่ให้แล้ว แล้วก็สัญญาว่าต้อง3 ปีนะถึงจะต้อง
มือกี
ดู พอครบใบชนะไหม
ก็ตะกรุบใบชนะก็กีตัวยอตะออยมือก็ชนะก็เอ้ยละใบนะเวีย ท่ายานากันเจ้า
แม่นมาก
เนี่ยเงบไตห้องยานายาในท่า สมมติแต่ยังก็เนี่ยในยอตูไม่น่ะ
บาท
เมียนโกนเงบไตห้องหรือเมียนโกนเอ้ยยังน่ะท่า จับไงก็มือจะบาเขาตาเล่งตัวเป็นโจเลย
ตอนนี้คุณแม่ก็เลยบอกว่าตั้งแต่บัดนั้นเป็นต้นมาคุณแม่ก็เดินดู ระบือรือลั่นทั้งหมด จนมาถึงปัจจุบัน
ครับ
สอบไงแม่อย่างนา
อย่างนาก็กีโมยัวไม่มันตก
กูตอนนี้อายุเยอะแล้วจากปี
แต่มือนางปเตี้ยนะมือ
แต่ทุกวันนี่อยู่ที่บ้านของคุณแม่ยังดูทุกวันนะแต่ถ้าจะหากว่าจะพาคุณแม่ไปที่อื่นเนี่ยข้างนอกคุณแม่จะไม่ไปเพราะว่าอายุของคุณแม่มากแล้ว
บ่ยอมใจเต้ทำไงนะ
จาก53 ปี มาจนถึงทุกวัน83 ปีเป็นระยะเวลา30 ปีนี่คุณแม่ก็ดูมาจนถึงปัจจุบันคุณแม่ไม่ไปดูข้างนอกแต่จะดูแต่ในบ้าน
น้องอยู่แต่ในក្នុងផ្ទះថ្ងៃនោះក៏ថ្ងៃលោកពូក៏ថាណែមានជំនីជំនួងអុយអូយទៅស៊ូចូលឲ្យគេណា
បាទ
ញាត់ប្រាក់ เราก็แจกโรรวมกิถามันโกงมันก็เอ้ยเตกิถา
ก็ตอนที่หลวงพ่อออกนะคือเจ้าวาดอยู่ที่นี่นะ ท่านไม่สบาย ก็เลยเขาก็ เชิญคุณแม่ให้ไป เล่นครูนะ ก็สามารถว่าคุณแม่ก็ลุกขึ้นรำลุกขึ้นอะไรต่างๆได้ก็บอกว่าคุณแม่ที่เคยเดิน เดินค่อมคุณแม่ก็ตรง
ที่ทานใจเตี้ย ในเว้ยยุงใจโจเต้บ่ยุงโจก็ยุงกุยรำเจ๊ก็แบบชื่อจึงแก่เนาะ พวกกีถ้าพอตาโจลโมก็ตรองจะก็กีถ้ารำเตี้ยได้ปรุฐานนุ่ง
แสดงแม่มือเฮ้ยนี่ยังนาก่อนเรานี่
เด้งยังนาเตก็กีถ้าจะนี่จีโอลิงก็ลิงก็ได้ยังนาลูกก็บัดบัดrumah rumah ก็ลูกก็ใจโมวัดดอลเซล ใหญ่โมอธิบายดอลเซล
แต่มือแม่มือนี้ตอนแหน่กรูโจรนี้ แม่ทาย ตีทาในเราเกิดโอเยนะแม่ได้ไง
แม่กิทาเกิดสิปึกพลึง
อ๋อก็คือ
ครูกินอ่ะกิทาปึกพลึง
คุณแม่ก็
แต่มือยากิทาเจ
คุณแม่ก็เลย บอกตอนที่องค์เข้าคุณแม่ก็เลยว่าหลวงพ่อออกเนี่ยคือเป็นจากธาตุไฟอ่ะนะ ปึกเพลิงก็คือ เป็นพลังจาก
ครูที่ปรับถ้ายอครู ทุ่มทุ่มมืออ่อยเสร็จ
ต้องหาคุณครูที่มีพลังสูงให้มา ดูรักษา
จับง่ายได้ก็สกับสกับบ่ดูก็ลูกใจไปลองดูได้ใจ
โชคลาภเป็นยังไงบ้างเนาะ
ลูกเอา
ไหนนะครับ
เรื่องโชคลาภ
โชคลาภ
แสดง แม่อากีหมมือแม่หรือกีตะเน่งถ้าโชคเรียบคอนแม่นี่คือ แม่เคยปรับ
เคยปรับแต่โชคเรียบคือมันลิง มาลิงแต่โอ้ยมือแต่จะงือมือย่าง ถ้างับก็งับรวก็รว สัญญาปนง่ายปนง่ายไปเดิมนะ เวลาดับง่ายก็งับดับง่ายอย่าลูเอาก็อ้อยเอ้ยจะบ้านนะ
กิมอยปรับเลขทายาย
กิมอยปรับที่ครูกิมอยปรับ
แต่ก็แม่ก็เด้ง
แต่ปรับก็ปรับ
ปรับ
ก็กินเด้งก็ปรับคละ
งวดนี้แม่
งวดนี้ยังไงแม่
งวดนี้มันเด้งแต่เพราะให้ก็มันโจรมันนี่
อ๋อต้องเข้าทรง
ไงนอกโจรเจ้าลูกปูก็อ้อยเราเถอะ
อ้อยอ้อยแม่ก็โจร
อ้อยเก้าหาบุษลิติมันเด้งฟองแล้วโจรก็มัน
อ๋อโจรก็มันเด้ง
มันเด้งเรื่องเด้งราวกี่บ้านตะกี้ไอ้ตะกี้ปะหน่อย
59ก็เข้าเนี่ยเมื่อกี้นี่
ต้อง
องค์เข้าอ่ะถึงจะบอกได้
59
ถ้าองค์ไม่เข้าก็บอกไม่ได้
งวดที่แล้วแม่เอาเข้า
ค่ะ
59
9559เกือบบนล่างเลย
ยาย
เลยเบอร์มันใจหาเก้าไอ้เจ้า
บาท
59ยาย
อ๋อ
ครับ
លេងគេទេមិនដែលទិញបើទិញអីគេផង
ยายไม่ชอบชอบตัวไหนเนาะ
យាយគឺលេងទេ
ยายชอบ
เอาอายุยายเดี๋ยวกันเนาะ
ទេគឺលេងបើទេលេងម្ដងម្ដងវាមិនដែលត្រូវលេង ទៅ
วันที่ 16นี้ให้คุณยายฝากให้แนวทาง FC ทางบ้านสัก3ตัวได้ไหมครับ ฝากเป็นแนวทาง
ชอบ
ชอบ
ชอบเว้ย
มีชอบในใจ
งวดน้องเต้านี่นะ
ណា
งวดน้องดอลนี่นะแม่อยู่ซอบไทยโอ้ยอย่างนั้น
ដែលយូសពទេ
แต่แม่ชอบหนูชอบเลยโอ้ย
ទេមិនชอบមិនទាន់ឃើញ
กันเคย
ชอบលេង
อายุแม่บลา
83
83
83
อายุ
จะโตตาแพทย์เองเจอไงก็โตหมอ
น่าจะได้เลขอายุนี่แหละเนาะ
หมอกระดูก
เป็นแนวทาง
เอาเลขอายุ
เลขปฏิแม่นี่เลขที่โอ้ยแม่
ที่51เอง
อ๋อเลขที่5
583
เลขที่5
เลขที่5
บ้านเลขที่5
อันนี้เนี่ยเนาหมูโอ้ยนี่เนี่ย
หมู่8
อ๋อหมู่8
จ้ะ
แล้วก็ต้องย้ำก่อนว่าหลวงปู่สวงเนาะได้ถมน้ำลายใช่ไหมหรือว่าน้ำหมาก
น้ำหมาก
ครับเป็น
น้ำหมาก
น้ำหมาก
แม่ยายที่มานองนั่นคือแม่พูดอีกครั้งหนึ่งตอนที่แม่หลวงปู่สวงนี่หลวงปู่สวงถมน้ำลายหรือน้ำหมากโอ้ยนะ
ណែបវត្ត
หมู่เวิร์ด
ថ្ងៃសិលបចេះក៏យាយអង្គុយឆ្ងាយនោះប៉ិនវាទួងលឿងវេដល់ទៅក៏មិនទាន់ស្ដោះមកម៉ាត់ទេទុំលូណាដល់ប្រាច់ក៏យាយក៏លៀបអឹកក៏វាចូលមកហើយនោះក៏លៀបឃើញថាចេះលៀបទៅរួចជាតិឬក៏អីលូឲ្យជួបលេះលូរបាលថាតាលូមិនដឹងលេះណូ
อนุเนี่ยก็ล้อแม่อายุประมาณ
តែនោះថាអាយុ56 57เลย
56 57ปีพศนี้ท่านย้อนหลัง
เมื่อแต่បាន30ជាងឆ្នាំហើយណា
ปี67ย้อนกลับไปประมาณ30ปี
30 ปี
30 ปี67เนาะ
ปี37
ก็ประมาณปี37แล้วเนาะ
ครับ
ครับปี37 35 36 37แถวนี้แหละ
ครับ
ครับครับ
ក៏មើលទៅបញ្ចូលនោះខាងស្រុកអេលិចនោះថាតាស្រុកណាទេអេលិចណាទូឡងអូយទៅថាឡងចោឡងយាយបានស្តាងគាត់សែន
โอ้นี่
เป็นแสนแล้ว
คุณแม่สามารถที่จะองค์ลงหลังจากนั้นคุณแม่ก็3 ปีก็ได้
แสนกว่าว่า
ไปดูแลรักษาแม่นมาก คุณแม่ทำนายยังไงก็แม่น แล้วก็ทำนายว่าคนนี้3 วัน 4 วันจะตายก็ตายจริงๆนี่
สัญญาไงนกเจียก็เจีย
และสัญญาว่า
แต่สัญญา
ถ้าหาย 3 วัน 4 วันหายก็หายจริงๆ อันนี้คือ
ពីដើមវាប្រកែណា
นี่จนเขามาเคารพนับถือ หลังจากคุณแม่ได้
បានทำ 200,000เด้งสตางค์
องค์ เออครับ
ក៏យកទៅហ្វាក់ទុកអ៊ីកូននំអ្នក80000អ្នក60000
ครับ
ទុកអ៊ីកូនចាំថ្ងៃណា
បាទ
ក៏ចឹងក៏លេងមើលក៏មើលតែនងនោះក៏
បាន
បានប្រើអានោះខ្លះក៏ដែលគេអោយខ្លះចេះណាក៏ជួងអាយុខ្លះ
แม่ประโจลนี่เมียประโจลเลยกล่ะคือถ้าแม่เข้าทรงนี่
បញ្ចូលចេះក៏សមុទ្រថាមួយពូជចេះណា
บาท
ចូលមកគ្រប់គ្នា
โอ้ก็คือถ้าจะดู จะดูในตระกูล
សមុទ្រថាសមុទ្រថាអូអីនេះយកទៅមានថាឲ្យលេងគ្រូអូយចូលមកទាំងអស់ទាំងកូនទាំងចៅម៉ាត់រឿងមកព្រឹក
เรื่องแบบปลือเลย
នោះហើយចៅ
วิลเลียมวิลเลียกีไอตอนที่เขามาหาคุณแม่เนี่ย มาหาเสร็จเรียบร้อยเขาบอกคุณแม่ไปและจะต้องเตรียม
เตรียม
เตรียมอะไรบ้าง
เตรียมច្រើនទេបើទៅបញ្ចូលបាយស្រី2ចានក៏អង្គ មួយ ចាន
บายสีสองแล้วก็ข้าวสาร
ចា អង្គ មួយចានក៏ស្ដីឲ្យជួមច្រុះជឿ
อ๋อจวม
អឺអាជួម
จวมก็คือ
នោះ អាជួមគេដាក់ស្រាបួនលុយបួន
จวมดัสราบูล
ប៉ុណ្ណោះឯងក៏ស្រាមួយសឹកน้ำส้มមួយសឹក
เหล้าหนึ่งขวดกับน้ำส้มหนึ่งขวด
ចា ប៉ុណ្ណោះ
ปัจจัยหนู
បច្ច័យ14បាត
ปัจจัย 14 บาท
អាតាំងគ្រូណា
บาทตังครู
14បាត
พอหลังจากที่คุณแม่ได้ดูจบแล้ว ส่วนเจ้าภาพเขาจะมอบให้คุณแม่นี่ก็
យកតាគីអូយ
แล้วแต่คุณแม่
แล้วแต่
แล้วแต่เขาจะให้คุณแม่ครับสามารถบางคนก็ให้มาก
สามารถ
บางคนก็ให้น้อยแต่ก็มาดูว่าแม่อายุถึง 83 ปีแล้ว ถ้าคุณแม่ดูแล้วเขาก็มีความพึงพอใจ เพราะดูแล้วไม่ใช่ดูเฉพาะคนคนเดียว จะดูทุกๆคนดูทุกคนตั้งแต่ลูกเต้า
បញ្ចូល
เมียน
បញ្ចូលឡា ចូល ឯងក៏ចូលនោះក៏ចូលចូលមកដល់យាយណា
กิต บาท โจนองแม่แต่ก็กิแล้วแต่กิตเน่ง
เรื่อยតែគី
แล้วแต่เขาจะ
ឯងកើត ឯងធ្វើអី
พอเข้ามาแล้วก็ถามดวงวาสนาการทำธุรกิจการทำมาหาค้าขายอะไรต่างๆ จะรุ่งเรืองอะไรต่างๆ ก็สอบถามคุณแม่ก็จะทำนายทายทักตามที่ครูเข้านะครับ
ครับอ่ะยายให้พอลูกหลานคนจบเนาะไปป้วน
ออยปัวออยปัวแม่ออยบารมีคอนเรา
អយសាក់ខ្មែរឯណោះ
บาทเรา
សាធុសាធុសាធុថ្ងៃនេះថ្ងៃជាព្រាបានថ្ងៃជាព្រាល្អនាងអាពងទាំងអស់គ្នាយកយាយមកក៏ឲ្យរស់ស៊ីមានកើតអាយុវែងក្មេងច្រើនឲ្យគិតវិតបានងាយគិតឆ្ងាយបានចាប់ដោយចិត្តប្រាថ្នាឲ្យចេញទៅតាក៏ប៉ះតាប្រាក់នៃប៉ះតាទូតានងប្រាក់ចាក់តានងមាសប្រទេសនាងមានបនដើក្មួយប្រទេសមានសត្រូវអរៈរបាលឲ្យជួបបងជួបអូនជួបកូនជួបចៅញាតិសន្តានអ្នកស្រុក <coughs> ទៅត្រាក៏ឲ្យគេណាប់ធីវគ្រប់ស្រុកគ្រប់ស្រែ ចេញទៅធ្វើស៊ីរស់ស៊ីក៏មានความสุขความเจริญตลอดปลอดภัยទាំងអស់គ្នាเด้อนอนหลับไปได้เงินหมื่น
សុំណែអោយម៉ែនិយាយបារមីก่อนเราเอาสวงផងបាទ บารมีก่อนเราเอาสวงออยโมจุย ให้บารมีของหลวงปู่สวงเนี่ยให้มาช่วยดูแลลูกหลาน
จ้าก็ โอ้ยนอนหลับก็ได้เงินหมื่นตื่นมาก็ได้เงินล้านก็แน่ลูกเอาสวงก็โกนเจ้าโมอย่างแกก็อ้อยดูแลแท้ทูนมือเตาตราเตาไตรก็อ้อยรัวซีอ้อยบ้านอ้อยเมียนบอยเบาโมปีมุปีกรอยปี กรอยปีทางเลี้ยอ้อยเตาตราก็มีแต่ความสุขความเจริญอ้อยลูกเอาเดินทางตลอดปลอดภัยเตาตราก็อ้อยลูกเอาเดินเตาตามลูกเอาช่วงระบายมือถือซานะลูกเอาเจนะเด้งนะปะแกนะ เตาตราก็ลือแต่ชั่วลูกเอาช่วงให้ดอต้องเอาเรือเนี่ยให้สา
ธุเดี๋ยวทิ้งท้ายด้วยเลขอายุของแม่เนาะ แม่
แม่ปรับชั่วคุณแม่
ชั่วแม่
แตรอุ่นศิล
แม่แตรอุ่นศิล
อยู่บ้านเลขที่
5
หมู่ที่
8
บ้าน
สน
บ้านสน
อายุ
ตำบล
อายุเท่าไหร่ครับแม่อายุเป็น
ตำบลสกาดอำเภอสังขะสุรินทร์
เป็นแนวทางให้เราวันนี้เนาะอายุครับ
83
อายุ 83 ปี ลูกศิษย์หลวงปู่สวงครับก็ได้ น่าจะอายุของคุณแม่ให้เป็นแนวทางของเรางวดนี้นะครับเพราะว่างวดที่แล้วแม่เข้าตรงๆเลย59นะครับ
โตเป็นโจลบารามเจ็บเพาะจะนังอ่ะตัง
อะไรนะครับยาย
ก็เลยจะมุดตี
ยายชอบเลขอะไรนะ
835ยาย
เลขอะไรนะคะคุณยาย
เยเลยยาย
เลขอะไรนะคะ
835
835
ยาย
83นี่เป็นเลขของ
ยายปรับก็ตื้อ
ของยายเนาะอายุ
เป็นอายุ
83
83ปีแล้วก็
3ปีบางที
53ปีโดยตรงกับเลข
อ๋อ
คือยายนั่งมองหลวงปู่สวงยืนอยู่แล้วก็น่าจะได้เลข
ยายตั้งสมาธิไหม
โอ้ยายตั้งสมาธิด้วย
ยายนั่งสมาธิ
นั่งสมาธิได้เลข
นั่งมั่นนะ
นั่งใหญ่
ค่ะ
ก็เห็นเลขเลย เคย
จะปรับมัน
โอ้เคยเลยเดี๋ยวปรับมั้ยเหรอ
835
นั่งสมาธิ
นั่งสมาธิเมื่อกี้นี่
เห็นเลข
เราเดินก็อย่าเคยก็ยังจะบ้านะ
เห็นแต่ไม่ค่อยชัดเท่าไหร่
เคยยังไม่ค่อยชัด
แต่เห็น835
พอตอนทิ้งมือจะนาโกนไปบุญบาท
ยายว่าซื้อลงซื้อดู10-20 บาท
คือตอนที่เราสัมภาษณ์ยายยังไม่ได้สมาธิเนาะ
ยัง ยายลงมานั่ง
แต่พอนั่งอยู่ตรงหน้าหลวงปู่สวงนะครับผมก็
มันเคยนะแต่เมียนคิวเมียนลื่นเนาะ
ยายว่าเคียวเลย
ก็ยายกินเจ็บมัน
ยายจะนั่งอยู่ไหนถ้านั่งยาย
ก็ยาย
โอ้ยายนั่งสมาธิ
นั่งสมาธิอย่างนี้เนาะ
เมียนคิวเมียนลื่นนะ
มีเขียวมีเหลือง
มีเขียวมีเหลือง
อะไรเนาะเขียวเหลืองใหญ่
มันลอยมายังไงครับยายมันลอยมาหรือเปล่ายาย
สีเหลืองเนาะหมูน้อง
สีเขียวสีเหลืองสีเหลือง
โอ้แสงให้เห็น
แสงเขียว
คือช่วงที่เรากำลังทำพิธีอยู่นะคะคุณยายก็นั่งรอข้างล่างนะคะแล้วก็คุณยายก็ได้นั่งสมาธินะคะแล้วก็ได้ขอตั้งจิตขอหลวงปู่สวงใช่ไหมคะอยู่
ๆให้ลูกให้หลานใจนะ
ให้ลูกได้หลานได้ร่ำรวยแล้วคุณยาย
ตอนนี้จะจอมเจ้าใจคนก็ไม่ชื่อเด้อ
835นะยาย
คุณยายขออีกทีค่ะ คุณยายเห็นอะไรคะเมื่อกี้หลังจากที่ตั้งสมาธิ
คุณปนเอง
835นี่ใหญ่นะ
เห็นจากหลวงปู่สวงหรือว่ารู้สึกขึ้นมาเอง
รู้สึกขึ้นเอง
รู้สึก
เลยใช่ไหมคะ
เห็นเลย
เอาช่วงมันปรับเจเวีย หลับตาตัวก็เวีย
ยายหลับตา
แต่ก็เห็นแกก็เคยแกนะ
หลับตาเห็นนะครับเห็นเลข
เวียมัวมัวอย่างน่าเต้
มัวมัว
ก็จริงตัวนะบุญดับบาทพี่บาท
ครับ
เคาะตัว
ครับ
โอ้ยบ่เจ้าโอ้ยเนาะ
10 20
บ่เจ้าก็ดังใหญ่นะ
ติดไว้
บ่เจ้าย่อยายจีดมันนะ
อยู่ตัวเรื่อยๆยายตอนนั้น
อายุ80
เจ้าเนี่ยเจ้าคนปรับเคาะตัว
นะคะ
ครับผม
ซึ่ง
บ่เจ้าก็ต้มเจ้าก็ที่น่าตัวเนาะก็อาศัยคนคืน
อาศัยคนเคย
ยายหลวงปู่สวงเคยทำยังไงกับยายนะตอนนั้น
นะ
หลวงปู่สวงท่านเคยถุยน้ำลายใส่หัวยายใช่ไหมน้ำหมาก
คนน้ำหมากใส่
ใช่ค่ะ แล้วก็ท่านก็มีสมาธิสามารถดูดวงได้เนาะและล่าสุดเราขณะที่เราทำพิธีนะคะ คุณยายก็ได้นั่งสมาธิรอเราอยู่ข้างล่าง แล้วคุณยายก็รู้สึกเลยว่าชอบเลขนี้ใช่ไหมคะเลขขึ้นมาเลย
อย่าคิดเห็นในใจนะ
คิดในใจนะคะ
คิดเห็นในใจ
เลขอะไรนะคุณยายขออีกที
แต่นั่งสมาธิก็คิดเห็นในใจเลย835
835
ผมดึงมือไอ้ใจโกนก็มาจื้อเด้อ
จ้าลูกศิษย์หลวงปู่สวง
แต่ก็ถ้ายายปรับโอ้ยอ่ะต่างอ่ะอัดก็เคยเจ้าก็ปรับนะเนาะ
ครับผม
สาธุค่ะขอบ
สาธุครับขอบคุณคุณยายครับผม
จ้าลูกเอาไว้เอาคนเจ้าโมก็เอาเจ้าตั้งเอาดอกเคลียเด้อสมโชคสมเรียบไอ้รอชีแมนเกิดโมนับถือลูกเอาช่วงจนตั้งงบให้เนาะใช่ไหม
ครับผมสาธุ
ยายละอ่อน
ไอ้ยายบร
ยายเลขอะไรบ้างยายจำได้ไหมนั้น
ก็835
กับ835ยายบอกว่า835ยายหันมาข้างหน้าหน่อยยายยายมามุกจ้าอย่างนั้นแหละยายยายบอกเมื่อกี้สดๆเนาะ
ค่ะยายแตะ
ยายแตะนะครับ
16 ตุลาคม
ยายหันมายิ้มให้หนูแป๊บนึง
835
ยายจะเสยเอาบรก็บร
แปลว่าอะไรคะ
ก็จะเฮยเนาะยก็บร
3 4
เลขล้อใหญ่
Action
ไอ้จำติงมืออันนี้มวยติ
เมื่ออันไหนยายยายซื้ออันไหนอีกยาย
580
580
580อีก
580
580ยายบอกว่าลองซื้อดูเด้อ
ล
ลองซื้อดูเด้อ
580เขียน
จ้ะ580เขียนลงไว้หน่อย
เขียนลงแล้วนะเลขใหญ่เตะนะครับ
ลองซื้อดูอีก
เพิ่มมา
ปีเพิ่มมาก็580นะครับผม
ยายนั่งมองหลวงปู่
ยายบอกเมื่อกี้
เลขออกมองเห็นหลวงปู่ก็เลขออกเลขลอย
เลขลอยมาเลยนะครับ
ลองไปพิจารณาดูนะคะทุกท่านเนาะคุณยายก็ให้เป็นแนวทางนะคะ 835 580 อายุคุณยาย
อายุคุณยาย83ใช่ เมื่อกี้ยายจะไม่บอกเลยนะ จะกลับแล้วยายเลยบอกตัดสินใจให้ลูกหลานดีกว่า835